สวัสดีครับผมแมงทับภูชาแนล
ยายแนวกับเพื่อน
นะฮะ ก็กำลังจะ
แน่นอนนะ
ปูยาแนวนะฮะ เอฟ ซี
ขอบคุณนะคุณธินพรนะอะไร
นะครับ
แนวยาไม่ใช่ยา
ก็แพงก็ดีแดงครับ
ช่างตั้มกับลุงหวางนะฮะเนาะ
แนว
ก็ดูน้ำมันนะ
อ๋อค่ะ
เมื่อก่อนผมเติมแค่หกเจ็ดร้อยก็เต็มนะเดี๋ยวนี้ต้อง
พี่หญิงใหญ่เรียนกีตาร์ของ
พันยังไม่เต็ม
เคพี เอ็น
ต้องพันห้า
ชั่วโมงละเจ็ดร้อยไม่ได้อะไรเลย
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจผมไว้ไหนไม่
<laughs> การเรียนเป็นการลงทุนนะคะพี่หญิงใหญ่ <laughs> เราอย่าเพิ่งคาดหวังว่าเด็กจะได้อะไรเนาะ
เออไปดู
<laughs> ลงทุนไปก่อน <laughs> ค่ะ พี่หญิงใหญ่ของหนูอ่ะขนาดขนาดน้องเจ้าคุณอ่ะหนูต้อง
หอยนี่ หอยแครง หอยแครงผมไม่ทราบ
ยังต้องให้เรียนโรงเรียนที่บ้านเลยนะหนูไม่มีตังค์ส่ง
ไม่ทราบราคา ต้องแพงแน่นอนนะหอย
เรียนโร
ไปเรียนในเมืองเหมือนคนอื่นเขา
เรียนโรงเรียนวัด
แพงนะหอย นี่หอยแครงไซส์กลางอุ้ยเล็กไอ้ใหญ่ก็มี
คือแล้วแต่ว่าเธอจะขวนขวายเอาความรู้เองนะคะ
เท่าไหร่
คือเราเราไม่มีกำลังที่จะส่งไปเรียนที่ตัวเมืองหรือว่าตัวอำเภอเนาะนะคะ
ร้อยแปดสิบ
เรียนโรงเรียนบ้านเรานี่แหละ
เรียนโรงเรียนวัด
เนี่ย เอฟ ซี
พอไม่มีเงินยัดลูกไปโรงเรียนดี
เนี่ยดู ดูหอยโป้ง
<laughs> นะคะถ้าถ้า
ตัวละร้อยแปดสิบ
เราดูดูวี่แววก่อนว่า
ถือว่าตัวใหญ่
เขาจะสนใจการเรียนไหมถ้าเขาสนใจจริงๆเอ่อพอโตขึ้นค่อยส่งเข้าไปเรียนในตัวเมืองนะคะ
นะ ถือว่า ใหญ่ แต่มีตัวน้อยๆนะเนี่ย
ตอนนี้ก็ให้เรียนที่นี่ก่อนนะคะ
น้อยๆนะคละ
ร้อนร้อน
คละหอยไม่ได้คัด หอยไม่ได้คัดนะ
ระบบพัดลม
เพราะว่าถ้าถ้าเข้าไปเรียนที่ตัวเมืองเนาะมันก็จะ
ปกติ ถ้านั่นเขาจะคัดไซส์เท่ากันหมด
เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวนี้
ต้องเสียค่าใช้จ่ายหลายอย่างหลายต่อหลาย
อ่าวธรรมชาติไม่ค่อยมีแล้วนะของพันอย่างนี้
เยอะแยะไปหมดนะคะ
นะจะมีน้อยลงไปเรื่อยเรื่อยๆนะ
ก็เลยกับพี่ตั้มก็เลยให้เรียนที่โรงเรียนบ้านกกตูมนะคะ
ของนี้
ให้เรียนถึง
ถ้าจะกินของนี้ต้องปรุงให้สุก
จะให้จบเอ่อ
ต้องปรุงให้สุก
อย่างมากก็จบปหกมสามที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปไปต่อที่
ไม่ปรุงไม่สุกก็ ก็หาได้นะผมเคยเมาหอยแครงนะเกือบตาย
เขาก็ได้เป็นครูกับหลายคนอยู่
จริงๆนะ
ที่เอ่อ
ระหว่าง
เมาหอยแครง
ที่ในตัวเมืองนะคะ
นี่นี่นี่ก็
เออ
ฮะ
จังหวะเขา
เออ
คืออัน
โชคดีนะ
เขาเป็นมาหลายอะไรหอย
นี้เราไม่ได้ว่ากันนะคะเพราะว่า
เขา
ทุนชีวิตเรามันมันมาไม่เหมือนไม่ไม่เท่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
เขาเรียกผมไปกินว่าอร่อย กินได้สองสามตัวเองนะ
บางที
ดันไอ้ตัวนั้นมันเป็นพิษนะ
บางทีอ่ะ แค่ได้เรียนหนังสือมันก็
เขาเรียนจบเลย
ไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะทำยังไง
ดีแล้วนะคะ <laughs> ไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องเรียนโรงเรียนดีๆดังๆเนาะ
กินยาลมเข้าไปแล้ววิธีแก้ล้วงคอให้อ้วก
นะคะ
หายโอ้ จากนั้นมาผมเห็นหอยขมผมกลัว กลัวไอ้เห็นเห็นหอยแครงนี่ผมกลัวนะไม่ไหวนะนะขอบคุณนะ
ช่วงนี้ฝึกเล่นเกมไปก่อนเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพแล้ว <laughs> พี่มอมแมม
คุณนัชชาดีครับคุณมนัสนะสนใจสนใจมนัสนะคุณวันชัยคุณมนัสชานะสวัสดีครับนะเอ็มมนัสนะคุณน้องใบบัวดีครับนะคุณชินพรนะคุณมนัสนะ
<laughs> ค่ะ
คุณโอเพ่นนาฟ้าสวัสดีครับทุกคนนะ
ข้างขา
คุณลาตีเกียร์มานะคะ
ขอบคุณนะครับคุณโอเพ่นนะคุณหนูรักนะ
คือพาเอ็นก่อน
เออให้ดูกว่าขอบคุณมากนะครับ
เจ้าหัวจักบ่
นะฮะ
จบเลย
ของสิบแปดบาทสิบไร่
เอฟซี
นี่ฮะสิบบาท
ด่าผู้ใดคะ
ดูนะ
เอฟซี
ของเราก็ปลูกนะนี่ฮะที่หอมนะของจริง
เอฟซี
แล้วต้นหอม นี่ฮะดูนะหกบวก
นี่
นี่ฮะหกบวกนะเนี่ย
วัดวัดเนาะ
ถูกฮะไม่น่าเชื่อว่าของแบบนี้จะถูกเนี่ยถือว่าถูกมากเหมือนได้ฟรีนะสิบบาท เนี่ย ผักนี่ผักอะไรเนาะผักอีเลิศ
ดันดันดันห้าร้อยไลค์จ้า
อะไรไม่รู้ แพรวเออผักแพรวลืมทุกที ไปทำผักแพรวลืม ของหายากอยู่ด้วย
อ๋อคุณลาตีเนาะ
คุณอีธานนะไม่แค่หอยก่อนเหรอสีแดง
คุณลาตีนะคะควย
ลุงพาเอากี่นาทีเนี่ย
นี่อ่าย่อมาจาก
โอ้ผม
แล้ว
อ่าคิด
ไม่ทราบนะ
แปด
วิเคราะห์แยกแยะใช่
แปดเหรอ
อ่า
ไหมคะ
ผมไม่ทราบนะ
ขอบพระคุณนะคะ
ได้ยัง
เดี๋ยว ถามพระครูก่อนนะเพราะมันมีแต่
ได้แล้วสิบเอ็ด
แล้วแปด
โคลน
เพราะว่าเคยเรียนมาอย่าง
เขา
แล้ว
นี้นะ
ข้ามโคลนมาขาย
แปด
พอก่อนใช่ไหมแล้วก็
ด้วยเขา
คว
อ่า
ไม่มา
ขึ้นใหม่
ยนะ
โอเค
คุณนัชชาหกสิบ
<laughs> คุณอรไทย
เอาก่อน
เอ็ดขอบคุณนะคุณหญิงแก้ว
นะคะสองช่างนั่ง
เอาอีกไหม
นั่งเล่นหมากเก็บบอนะ
เอาอีก
โอ้แล้ว
คะ
เอาอีก
ขอบคุณ
เออ
นะ
นะครับคุณ
อะไร
พากัน
หญิงแก้วขอบคุณ
นั่งเล่นกระนุงกระนิงนะคะ
โอเคนะฮะก็
นั่งเล่นกระนุงกระนิง
เรียนหมองจัว
ทำนะครับยาแนวนะฮะ
นั่งไว้นะ
กระนุงกระนิงกัน
เนาะติดยาแนวนะฮะ
รู้สึกร้อน
ระวัง
ร้อนนะ
อืม
รู้สึกว่า
นะไปสูบมือไป
ร้อน
วางเลย
โอ้รู้ตัวว่าร้อน
ลองไปสูบมือไป
ความรู้สึกช้า
ค่ะพี่หญิงใหญ่นะคะ พอเขาคบเพื่อนหัวสูงจ้าน้องมอลลี่
เราเห็นมองจั่วบ่ เออ
ความรู้สึกช้าโอ้มานั่งโซฟา
เห็นมองจั่วแน่
ค่ะ
เออไม้สักทับปูหน่อย
เห็นมองจั่วแน่
คุณแอฟโฟนคุณ
เยี่ยมเลย
อัชราสุมาลีนะคะขอบพระคุณหัวใจพลังบวกค่ะ
เยี่ยม เดินไม่ไหวนะไม่รู้จะไปไหนไม่รู้ว่ามันร้อนเลยอยู่กับที่นี่แหละ
พี่วางขา
คุณราต
คุณนะคะคุณีโอเพ่นสวัสดีครับขอบคุณนะขอบคุณนะ
คู คอวยนะคะส่งคอวยมานะคะ ซึ่งหมายความว่า
บางอย่างก็ถูกนะบางอย่างก็แพงนะคุณโอทีมีนาสวัสดีครับขอบคุณนะคุณโอทีมีนาขอบคุณครับนะ
คิดวิเคราะห์แยกแยะนะคะจากความคิดของพอลลี่นะคะ แต่เป็นการชมเชยนะคะไม่ได้เป็นการด่านะคะสำหรับพอลลี่นะคะ
ของบางอย่างก็แพงนะบางอย่างก็ถูก
ขอบพระคุณมากๆนะคะ
เออ อย่างนี้แหละ ขึ้นอยู่นะ ดีมาสักหลังผมจะ
หลายขวดนะคุณ
แต่อาหารทะเลแพงแน่นอนนะแพงแน่นอนอย่าหวังนะอย่าหวังว่าจะถูกนะขนาดอยู่ในพื้นที่ทางภาคใต้นะภาคตะวันออกก็ยังแพงนะ
ค่ะคุณสมจิตนะคะส่งหัวใจพลังบวกมาสามดวงนะคะ
ยังแพงนะคุณชลีกำลังไปบ้านแอดหม่องครับคุณอนุวัฒน์คุณหนึ่งไปทำห้องน้ำให้อ๋อขอบคุณมากนะครับพี่ชาลีขอบคุณนะ ได้บุญได้กุศล ขอบคุณมากนะครับพี่ชา
พี่ยิ่งใหญ่นะคะ
ยาแนว
อืม
ที่เรียนบ้านนอกคอกนากว่า
เขาเรียกว่ายาแนว
ยาแนวเหรอ
จะจบจุฬา
เออ
แอดมานะ
ต้องหาเงินเองนะคะโอ้พี่หญิงใหญ่จบที่จุฬาลงกรณ์นะคะ
คุณนะ แก้วนะ อ่า
จบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะโอ้ก็ถือว่า
ก็เห็นใจให้ฟังนะเข้ามา พูดคุยนะเดี๋ยวจะ
ถือว่าเก่งมากๆนะคะจบจุฬา
จะให้มันส่งมาตรงๆนะไม่รุนแรงมาก
จบจุฬาได้
นะ
หาเงินเองด้วย
ดูข้อความเลยก็ตุ๊ก
ว้าว สุดยอดนะคะ
มันเป็นรูใช่ไหม
คุณยายแหม่มค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
คุณตามองชาแนลนะคะส่งหัวใจพลังบวกมานะคะ
ไม่มีอะไร
ที่อยากกินแต่บะฮุงวะ
ร้อนนะ เอฟ ซี ร้อนจริงๆนะร้อนมาเป็นอาทิตย์นะกลางวันนะ สู้ไม่ไหวนะ เอ็มนัทนะคุณดวงดีคุณชาลีสวัสดีครับ
คนแรกในหมู่บ้านเลยนะนะคะพี่โตสวัสดีนะคะ
คุณครับคุณนะ ติดต่อท่านที่จะอยู่กันนะ
สวัสดีแอดพอลลี่ขานะคะนอกจากมีพี่หว่างขาแล้วก็ยังมีพอลลี่ขาด้วยนะ
ไอ้เนาะเรียกเนาะ
คุณคุณวิชานะบ้านของแค่คิด
พี่วิภาวีนะคะพี่หน่อยถามซิเขาแจกบอ ลาตีนะเขาสงสัยเขาแจกให้ทั่วห้องนะคะ
โอ้
พี่หน่อยเขาก็จะแจกให้ทั่วห้องอะล่ะ บริบรับเด็ อ่า
ใช่นะมันแสบใช่ใช่ใช่มัน
ติดตุลาก็สุดยอดแล้วจ้าใช่ค่ะคุณธัญญาเนาะ
ว่างขา
โคลนนะถ้าคนเอาไปล้างแบบธรรมดา
ดีดีนะผมไม่ขึ้นไลฟ์นะ
ผมว่า
<laughs> โดนด้วยนะ
เวลากินก็มีดินนะดินโคลนนะพอพวกนี้มันอยู่กับดินโคลน
ค่ะ
ไม่ต้องกลัว
นะเวลาเขา
คุยโม้ให้
แล้ว
เอา
พอลลี่
ไม่ต้อง
ไปจับ
ฟังไม่เป็นไร
กลัว
ไปใช้อะไร
นะคะ
เขาอยู่ไกลอยู่
หน้าโม้ได้นะคะ อย่างนี้ของอย่างนี้โม้ได้นะคะ
ใช้ค่าแบบสมบูรณ์
เพราะว่าเราเก่งจริงนะคะตุลานี่โอ้โหเข้ายากนะ
สารคดีอย่างเงี้ยใช้ค่านะแทบจะสูญพันธุ์หมดนะเอาหมด
นะคะ
เอาหมดนะตัวเล็กตัวน้อยนะหมดแน่
เข้าได้จบได้นี่สุดยอดแล้วนะคะพี่หญิงใหญ่
หมดแน่นอนนะ สูญพันธุ์นะแบบนั้น
เรื่องอย่างนี้โม้กันได้นะคะ
มันต้องมีเขตอนุรักษ์มันต้องมีเขตอนุรักษ์นะถึงจะ
คุณสุภานะคะรักทุกคนค่ะ คุณพอลลี่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ
คงอยู่นะถึงจะคงอยู่
คุณเอ ซีเอสส่งหัวใจพลังบวกมาสามดวงขอบพระคุณค่ะ
อีกอีกไม่นานนะอีกไม่นานนะของพวกนี้ในอ่าวไทยหมดหมดแน่นอนนะในทะเลไทย ไม่นานก็ต้องสั่งนำเข้านะในอนาคตเป็นไปได้นะ เอฟ ซี นะเป็นไปได้นะในอนาคตต้องสั่งเข้าแน่นอนต้องนำเข้าแน่นอน เพราะว่าตลาดมันมากขึ้นนะ
คือจะมีหลายอันเนาะ <laughs> เก็บไว้ใช้เอง
ที่ทางทะเลก็นะไม่มีการส่งเสริมไม่มีการอนุรักษ์นะอย่างดีต่อ
พี่กอ
ผลท้ายก็แพงนะดูฮะ
แอดพอลลี่ขาช่างตั้มขาลุงหว่างขา
โลร้อยแปดสิบ ผมนึกถึงเมื่อก่อนบ้านผมโลสิบกว่าบาทยี่สิบกว่า
อืม โอ้
สิมาขาหลายคนแน่พี่กอ
เดี๋ยวนี้โอ้โหแพงจัง นะโอ้โหมันแพงมากแพงมาก
พี่หน่อยพี่หน่อย มันก็จะมีหลายนั่นล่ะเพื่อนจะมาแจกนั่นนะ
ผมอยากได้นู่นนะปลาฉลามนะ
บ่เอาเด้อข่อยมีประจำตัวข่อยแล้ว
ตัวสักขนาดสักโลกว่า เอามาคั่วกลิ้งอร่อย
ค่ะ อยู่บ่อยู่บะพอวยมาให้เนาะ
ปลาฉลามคั่วกลิ้งอย่างนี้ นะปลาเก๋า
บ่เอาแล้วของข่อยก็มี
ต้มส้มอะไรเงี้ย
มีของส่วนตัวอยู่เด้
อร่อยมาก
ค่ะ
นึกถึงนะปลากระบอกมาแกงส้มอย่างนี้
บ้านแมงสุดยอดจ้า
อร่อย
ลูกพลีจ้านะคะคุณวนิดาศรีนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะให้ หลวงพี่ตัวเบาก่อน
คุณคนึงนิดสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหากินให้อร่อยเลย
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างตั้มกดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ไปหมดไปแล้วคิดว่า
กลางคืนก็มานอนเล่นแถวนี้แหละ
ตีหนึ่งตีสองแล้วปลุกน้องมาดันละ
คุณเพชรศรี
โอ้หน
นะแมง
ู
นะคะ สวัสดี
ลุง
แม่ง
ค่ะ คุณลุง
วาง
แม่ง
อะไร
ใคร
ตีหนึ่งตีสองแล้วปลุกน้องมาดันละ
นะ
ลุงวางลุงวาง
เพียงนะฮะ
คุณละมุน
กับปูเลย
แม่งก็ช่วงตาดันตีหนึ่งตีสอง
เอามาหอยคอหลุด
เข้า
ทำไมชอบดันช่วงตีหนึ่งตีสองแม่ง
ใช่เหรอลุงวางเหรอ
พี่หน่อย
แมงนั่นแหละ
บอกบอกคุณลาตีบอก
พอนะ
ดันตลอดแม่ง
ข้าวดีนะ
กดให้แล้วค่ะนะคะ คุณเพชรศรีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ตีหนึ่งตีสองมาดัน
นี่นะคะ ตรงรอยแต้ม
มานอน
รอยแต้มนี่ก็จะเอาสีมาพ่นอยู่นะ
มานอนเล่นแถวนี้นะ
จะทาสีอยู่ไหมหรือว่าจะ
ลุงหวางก็มานะ
เป็นเหล็ก
ลุงหวาง มานอนเล่นนี่นะ
จะทาสีอยู่นะคะ
ภาษีเหล็ก
มา
ฮะ
มาไม่ได้เนาะ
ทำไมอ่ะ
มันเด่นเลย
ต้นตอไม่ให้มา
พี่หน่อย
เอา
กลางคืนเนาะ
เอากลางวันดิ
ของข่อยอะมาต้องมาแขวนคอดอกมีอันเดียว
อ๋อ อ่ะ กลางวันนะมา
อ่า
แต่มีเป็นของส่วนตัวจ้ะ
ถ้าไม่มีอะไรทำก็จะมานอนเล่นแถวนี้ จะมาไลฟ์สด
แป๊บเดียวสามโมงครึ่งแล้ว
อ่าฮะ
เร็วจริง
สอง
ขนาดผมตื่น
อ๋อ พี่ยิงใหญ่นะคะพี่ได้งานอยู่บ้านยาวยันเกษียณ
ตื่นแปดโมง
จะดูน้องซีตลอดขอบพระคุณมากนะคะ
โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
พี่ยิงใหญ่นะคะ
subscribe ด้วยนะฮะแมงทับภู ชาแนล นะครับผมขอบคุณครับ